สวนดอกไม้กาญจนบุรีและบุฟเฟ่ลำไยที่กินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาที่นี่เลยค่ะทุกคนสวนเมเปิลการ์เด้นกาญจนบุรีกินได้ไม่อั้นจริงไหมคะ
ไม่อั้นจริงๆค่ะ กินตั้งแต่7
นี่
โมงเช้ายัน6 โมง
โอ้โห
<laughs> ค่าเข้าแค่คนละ150 บาทนะทุกคนคูปองที่เราจ่ายมา150 บาทนะก็จะมีส่วนลดแต่ละอย่างด้วยเนี่ยก็คือมีส่วนลดทั้งหมด4ส่วนลดอะในนี้
สี่อันนี้ก็80 บาทแล้ว
ใช่ตรงนี้ก็คือลานจอดรถนะคะกว้างมาก
เนี่ยนะครับเรามาเช้าหน่อยก็เลยรถยังไม่เยอะเดี๋ยวพาไปดูด้านในแสงสวยมากเลยมาถ่ายรูปกับกระต่ายน้อยไม่ใช่น้อยกระต่ายเบอร์เริ่มเลยเนี่ย
อันนี้กระต่ายน้อยอันนี้กระต่ายยักษ์ถามว่าคุณดาวมาช่วงไหนคะไม่มีคนเลยมาตั้งแต่7 โมงเลยค่ะ7 โมงปุ๊บเดินเข้าเลยค่ะ
โอ้โหเป็นทางเดินแบบเจ้าหญิงเลยนะดาวเดี๋ยวพาไปเดินดูนะครับ
ไฮไลท์เลยคือกระต่ายยักษ์นี่แหละทุกคน
มาที่นี่ต้องห้ามพลาดมุมนี้
ใช่ถ่ายรูปมุมนี้ก็สวยนะเนี่ยเห็นไหมมันจะเห็นกระต่ายยักษ์ด้านหลังตรงนี้แล้วจะมีดอกไม้ด้วย
อุ้ยสวยจริงเนี่ยเห็นไหมเป็นทุ่งแบบใหญ่มากเลยนะ
อุ้ยถ่ายรูปได้เพลินมาก
<laughs>
สาวๆเตรียมชุดสวยๆมานะที่นี่ถ่ายรูปสวยมาก
ใครว่ามุมนี้สวยช่วยคอมเมนต์หน่อย
เคยเอิญอย่างนะ Garden by the Bay บอกที่สิงคโปร์อ่ะ
By the Bay
<laughs> แบบนี้เลย
เขาจะแบบตกแต่งคล้ายๆกัน
แต่ที่นี่เมืองกาญ
แล้วดูบรรยากาศนี่ครับแสงเช้านี่สวยมากเลยเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้อากาศดีมากเลยวันนี้ฟ้าสวย
นี่บรรยากาศรอบๆนะคือถ่ายรูปเพลินน่ะ
โหตรงนี้ดอกสีแดงสดใสมากเลยอะ
คือตอนนี้เราเข้าสวนมา7 โมงจะ9 โมงแล้วค่ะยังถ่ายไม่เสร็จเลยถ่ายรูปเพลินมาก
<laughs> ใครว่าสวยบ้างมุมนี้คอมเมนต์หน่อยโอ้โหนี่มันงามแต่แบบก็จังสโลว์
อันนี้จะเป็นซุ้มรูปหัวใจนะเป็นเขาเรียกอะไรอุโมงค์รูปหัวใจ
เดี๋ยวพาไปเดินดูข้างในกันมาถ่ายรูปสวยๆแบบนี้เลยมันมีหลายสีนะตรงนี้นะ
ใช่สุดนู่นเลย
โอ้ยมุมนี้ก็สวยนะเนี่ย
สวยสุดในย่านนี้
<laughs> พอยืนอยู่คนเดียว
ไม่ใช่ทุกคนเหนียว ขึ้นมาด้านบนนี้เห็นวิวกว้างเลยค่ะทุกคนเห็นครบเลยนะ
มันจะเป็นจุดชมวิวนะเราสามารถขึ้นมาดูวิวได้
ใช่เห็นทั่วเลยอ่ะเห็นไหมมองจากด้านบนนะกว้างมากกว้างจริงๆโอ้โหหลายไร่นะเนี่ย
อันนี้จะเป็นโซน mini zoo นะ
mini zoo
เป็นสัตว์เลี้ยง
คือเรามาเที่ยวที่นี่ก็จะมีสวนดอกไม้มีบุฟเฟ่ลำไยแล้วก็มี mini zoo ด้วยกรงเต่ากับกระต่ายเป็ดมาได้
เดี๋ยวไปแล้ว
มันก็ตามเขาตลอดเลยโธ
โซนทานข้าวนะครับเนี่ยจะมีร้านอาหารมีที่นั่งเพียบเลย
ค่าเข้านะคะก็จะมีส่วนลดเครื่องดื่มด้วยเราสามารถใช้ส่วนลดได้ค่ะ
เราใช้คูปองเป็นส่วนลดนะครับ
ขอบคุณค่ะถ้าใครอยากตัดผักสดไปทานที่บ้านก็สามารถไปตักผักสดแล้วก็ซื้อกลับบ้านได้
ผักออร์แกนิก
เดี๋ยวพาทุกคนมาดูคาเฟ่ที่อยู่ในสวนลำไยเลยนะคะทุกคน
เป็นคาเฟ่ที่อยู่กลางสวนลำไย
มาแล้ว
อันนี้เป็นน้ำอะไร
อันนี้เป็นเมนูแนะนำของทางร้านเลยนะ
เป็นเมนู signature
ใช่
จะเป็นลำไยแล้วก็มัทฉะ
ท็อป ใช่
สายมัทฉะนี่ต้องมาโดน
ใครที่ชอบถ่ายรูปสวยๆกับดอกไม้ที่นี่เหมาะมากเลยค่ะทุกคนขับรถจากกรุงเทพแค่2 ชั่วโมงเองจ้ะทุกคนค่ะ
เขาจัดสวนใหม่นะปีนี้นะ
ใช่
เรามาทุกปีเลยนะที่สวนเมเปิลเนี่ยสวยทุกปีเลย
ใครเคยมาบ้างคอมเมนต์กด1มาหน่อย